ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวลูกเต๋า5หุ่นขาวนะครับเป็นลูกเต๋าปิดเอี่ยวแก่บนนะครับปิดเอี่ยวแก่บน5หุ่นขาวนะครับ พอดีว่าทางภาคอีสานเล่นกันเยอะนะครับก็เลยขอให้ผมรีวิวให้ชมนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวทั้ง4ส่องและหน้าลายนะครับจะได้รับชมไปพร้อมกันนะครับอันดับแรกตรวจลูกก่อนนะครับ เป็นงานเหน็บนะครับ แม่เหล็กจับไม่ติดแน่นอนครับ อันนี้นะครับแม่เหล็กจับไม่ติดแน่นอนอันนี้ทานเห็นไหมฮะ แม่เหล็กจับไม่ติดแน่นอนครับผมทีนี้มาดูการส่องไฟนะฮะผมจะยกมาลูกหนึ่ง การส่องไฟนะครับนี่นะครับกล้องอยู่ไหนครับกล้องนี่นะฮะ ส่องไฟผ่านนะครับนะครับไม่มีปัญหาครับ ส่องไฟนะครับ โอเคครับ ต่อไป เรามาลองรับชมกันนะครับเดี๋ยวผมรีวิว4ส่องกับหน้าลายนะครับ เนื่องจากมันเป็นลูกเบาอยู่แล้วนะครับลูกขาวเนี่ยมันเป็นลูกเบาอยู่แล้วนะครับท่านเขย่าก็ไม่ต้องแรงมากก็ได้นะครับเขย่ายังไงมันก็ไปฮะ ชมนะครับ นะฮะ ต่ำน้อยแน่นอนครับเอี่ยวน้อยเอี่ยวน้อยอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวล นะครับ นี่ผมเขย่าเหมือนเขย่าไม่ไปนะเดี๋ยวเอาใหม่ ชมครับ นะฮะ อยู่มันจะอยู่แถวๆบนนั่นนะฮะเพียงแต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นบนลักษณะไหน ชมนะครับ มีเอี่ยวมาบ้างนะฮะ3-4เปิดมาเปิดหนึ่งไม่เป็นไรฮะชมไปเรื่อยๆ นะครับประมาณนี้มันจะอยู่บนๆนะฮะ เล่นได้เสียงก็โอเคเสียงเพราะ นี่เขย่าแรงขึ้นนะฮะนี่เขย่าแรงนะ นะครับ ชมไปเรื่อยๆครับ นะฮะนี่เขย่าแรงนะ ต่ำน้อยครับเอี่ยวเนี่ยน้อยเลยเอี่ยว เขย่าต้องหลายเปิดเนี่ยเพิ่งมาเปิดเดียวเองทีนี้ลองดูการเด้งของมันสิมันจะเป็นลักษณะไหน ชมอย่างนี้กันนะ อันนี้มานะครับมาแล้วเอี่ยว เอี่ยวมาแล้วอย่างนี้โอเคได้อยู่ นานๆมาที ประมาณนี้นะครับมัน ที่ผมทำอย่างนี้ให้ดูเพราะว่าอยากให้เห็นเวลารูปสีนะครับคือสีนะมันเดินนะไม่ใช่ว่าไม่เดินแต่ว่ามันกลับมา ลองเขย่าแรงดูนะครับลองกระแทกถ้วยดูนะครับ ประมาณนี้เลยก็ถือว่าเขย่าได้ครับทีนี้มาลองดูหน้าลายกันก่อนนะฮะเพราะว่าทางภาคอีสานเนี่ยเล่นบางที่เขาเล่นหน้าลายกันนะฮะมาดูก็จะได้ดูพร้อมกันแหละ ดูซิมันจะเป็นลักษณะไหนนะครับ นะครับ552มา6มา456ก็ยังโอเคนะ456ถ้าเกิดว่า มันจะ ลงทางต่ำเนี่ยมันจะไปถึง123เลยนะครับมาดูกันครับว่ามันจะเป็นลักษณะไหน นะครับ4 5 6อันนี้เขย่าไม่ได้เขย่าค่อยนะเขย่าเต่าไปหมดนะ ลองดูอีกสักเปิด4 5 6นะครับ4 5 6ก็ยังเป็น6 5 2ถือเล่นได้นะผมว่ามันไม่ตาต่ำอ่ะ อย่างที่บอกปิดเอี่ยวแก่บนนะส่วนจะแก่ แบบไหนก็ว่ากันอีกทีอันนี้ผมเขย่าแรงขึ้นนะฮะเขย่าแรงขึ้นดูซิมันจะเป็นยังไงมันก็ยังยืนลักษณะนี้อยู่ ยืนพื้นสูงอยู่ นะ นะฮะ แรงๆเลย แรงๆเลยนี่มีโอกาสทะลุมาถึงเอี่ยวลองดูอีกทีนะลองดูแรงอีกทีนึงว่ามันจะมาถึงเอี่ยวอีกไหม นะฮะ ก็ถือว่ามีเอี่ยวมาแหละแต่ว่ามันน้อยนะครับจากทรงไฮโลทรงอย่างเงี้ยผมว่าเล่นได้นะครับ ไม้หนึ่งเปิดแล้ว นะครับโอเคครับน่าจะประมาณนี้แหละดูแล้วก็เล่นได้ครับท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่ร้านนะครับยังไงกดแชร์กดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ